เพลงนี้ฮะขอมอบไปใครบางคนละกัน แต่คงมันไม่รู้จะส่งไปถึงหรือเปล่า แต่ส่งไม่ถึงก็ถือว่าได้ร้องแล้วละกัน ดีพอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆ ได้ยินเสียงได้คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ มากเพียงไหนก็จะไม่ยอมพูดไป
ไม่ไกลนะครับถึงแม้ว่าตัวห่างไกลแต่ใจน่าจะไม่เคยห่างกันนะครับ
ขอวอนจากฟ้าช่วยสั่งให้ฝนหยุด
รักษากายอาจจะหายนะครับถ้ารักษาใจน่าจะไม่หาย เพราะว่าใจน่าจะไม่ได้อยู่กับตัวเอง
หัวใจมันชำรุดไม่มีสักคนเคียงข้างกายฟ้าช่วยสั่งให้ฝน
ฮัลโหลค่ะ อยู่ไหม อุ้ย อยู่ไหม ทำไมเขาอยู่ใต้โต๊ะวะ ฮัลโหลคุณ
ไอโชค ชิบหายละ
เป็นลมอ่ะ
ทำไมเป็นลมอ่ะ
อ้าว